สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูศิษย์เจริญการช่างนะคะ สดๆจริงๆมาใหม่ๆ
ก็คือจ่ายทั้งหมดเลย ก็คือหมายถึงเรายังตอนนี้เราจ่ายไม่หมด ถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ ปลูกทีเดียวเลย
อันนี้รถของน้องเขานะคะเสียโหน่ง
ครับสวัสดีครับ
เสียโหน่งนะคะ
เอาเซนงบอกสเปคไป
โอ้ย มาบอกตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ
เพราะว่า เมาหมัดแล้ว
มา
มาแล้ว
เมาหมัดลีโอ
มัดนะ
มาริโอ
ตัวแรกของเสียโหน่งนี่เป็นเพลงเจริญนะ
เป็นเพลงเจริญครับ เพลงเจริญแล้วก็
ตัวนี้เลยมาออกตัวเป็นตัวศิษย์เจริญเนาะ
เป็นสิทธิ์เจริญใช่ครับ
โอ้ยสวยมากเลยเพิ่งเอามาวันนี้เหรอ
เนาะ เมื่อเช้าเนี่ยครับเมื่อรถมาถึงโมง2 โมงเมื่อเช้าเนี่ยครับ
เลอ
ใช่
สดๆร้อนๆเลย
สดร้อนๆเลย มาพร้อมสายฝน วันนี้
มาพร้อม ถือว่าเป็นเลิกดีเนาะมากับความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเงินก็ชุ่มชื่นนะคะ
ชุ่มชื่นต้องชุ่มชื่นเหมือนกัน
ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะโอ้ยศิษย์เจริญจริงๆแล้วเป็นรถที่
เนาะมีแต่หลายคนต้องการ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าของ
ดูทรงสวยอะไรสวยไปหมดเลย
ก็ช่วงล่างเขาก็ดีเป็นช่วงล่างใหญ่เป็น roller เป็นแมงป่องช่วงล่าง11โลกเนาะ 10 โลกข้างบน2เป็น12 HT แมงป่องยกชุดล่าง
ช่วงล่างใหญ่เลย
ช่วงล่างใหญ่ จะเป็นฮุกตู้แค่6 ฟุต ตู้6 ฟุต
ตู้6 ฟุต
ใช่ครับ
อ่ะไปดู
แต่เครื่องก็ยังเป็นเครื่อง เล็กนะเป็นเครื่อง J4 อยู่
เป็นเครื่อง J4
J4 ก็ได้อยู่แรงได้อยู่
บวกเทอร์โบเข้าไปอีก
บวกเทอร์โบเข้าไปอีก
เครื่องมันกี่แรงคะนี่
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ26 25 26ประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
25 25 25 26บวกโบเข้าไปอีกเนาะ
ก็รวมโบครับ
รวมโบเข้าไปแล้วอ๋ออุ้ยเครื่องสวยโคตร
ก็เดี๋ยวดูนี่เป็นของ
โอ้โหขนาดตรงท่อนี้ยัง
ใช่ครับเป็นโลโก้ของทางอู่เลย
สุด สุดจัดสุดจัด เอ๊ปั๊มเขาเป็นปั๊มเบอร์อะไรคะนี่
เป็นปั๊มเบอร์23
เป็นปั๊มเบอร์23ปั๊มตัวใหญ่เบ้ง
ใช่ครับ มอเตอร์ก็เป็นของไทยชาวบ้านหมดเลย
อือฮึ
ปั๊มใหญ่ตัวล่างใหญ่
โอ้ช่วงล่างสวยมากๆสวยโคตรโคตร
ใหญ่
อือหือ แม่ท่อแม่ทำได้สวยเนาะ
สวยครับสวย
ดูอ่ะวางท่อวางระบบได้สวยมากเลยนะ
โล่งโล่งดีโล่งดีโล่งดีสบายตาดีเนาะ
โล่งดีสวย จัดระบบระเบียบได้ดีมากเลย คันนี้ตกอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้ จบที่2 1,100,000 2,200,000 ไม่แน่ใจประมาณนี้
โอ้โหราคาดี ราคาดีนี่คือแพงนะคะ
แพงครับ แพงมากเนาะ
<laughs>
ก็ตามสเปครถนะครับที่ติดสาย
โอ้
ก็สายพานก็ได้ของ เป็นจระเข้ลูกโลกทั้งหมดชุด
นี่แหละค่ะ เนี่ยบางอู่ไม่มีจระเข้ให้นะคะ
ไม่มี
เนี่ยจะเป็นเฉพาะของศิษย์เจริญเลยนะคะเขาจะใช้สายพานอย่างดีนะคะ
ใช้สะพานดีใช่
ใช้สายพานอย่างดีของจะ
ก็เป็น มิซูบ้าบ้างบางตัว
อืม
มีสลับกันหน่อย
อือหือเชื่อไหมคะว่าที่บุรีรัมย์ไม่มีสายพานจระเข้ขาย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
คือไม่ได้พูดโม้เพื่ออวดเอาใจเนาะแต่คือเราไปหามาแล้วมันไม่มี
ไม่มีครับ
สั่งซื้อบริษัทอย่างเดียวนะคะนี่ โอ้โห detail เนาะ โอ้โหเอ๊ะแล้วเสียวางเงินทั้งหมดหรือว่าวางเงินบางส่วนคะนี่
วางบางส่วน
อ๋อ
เป็นวางที่15เนาะ
โอ้เขาให้วางใช่ไหม
ใครวางจะมาแล้วก็เดี๋ยวเกี่ยวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปวางทั้งหมดที่เหลือ
อืม ก็คือไม่เขาไม่คิดดอกไม่คิดอะไร
ไม่คิดหรอกเป็นจบที่ราคาเงินสด
โอ้โห
ก็หนักอยู่เนาะ
หนัก
หนักอยู่
หนักแต่ว่าคือเสียเขามั่นใจว่าเขาทำได้เนาะ
ก็ต้องทำให้ได้ครับช่วงเนี้ย
ปิดฤดูกาลก็คือเอาเงินวางไปวางเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็มีทีมงานพร้อมอะไรพร้อมเราก็ต้องทำได้เนาะเพราะเราลงทุนไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ รถดี
ถ้ารถดีคนดีก็เราก็อยู่ด้วยกันได้เรื่อยๆ
ค่ะ อืม อ่ะ โอเคขอบคุณเซียโนมากนะคะที่มารีวิวคันนี้ให้ดู เกิดเขาเรียกว่าเกิดกิเลสแล้วเนี่ย
เกิดกิเลสแล้วใช่ไหม ต้องจัดแล้วไหม
อืม เดี๋ยว
<laughs> ทำไม ต้องจัดแล้ว
เมื่อวานพี่ไปขายข้าวได้8.70 บาทนาย
ตายแล้ว8 บาท 70
บางที มันรับซื้อที่9 บาท
แต่ว่าเราเอาไปจริงๆก็อยู่ประมาณนั้นเนาะ8 บาท 50 8 บาท 30ไหม
8.70 บาทอยู่เรื่องวัน
8 บาท 70 อยู่
แต่ปีนี้ข้าวสวยมากๆนะคะ
ใช่ครับใช่
ดีใจกับน้องเนาะที่น้องได้รถคันนี้มา
ก็เกือบจะหลุดไปเหมือนกันเกือบไม่ทันเขาเนาะ
เพราะปกติจองยากด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วโดยเฉพาะของปีนี้นะสิทธิ์เจริญอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะเพราะ
ไม่ทันแล้วถ้าจองตอนเนี้ย
ใช
คือต่อนนี้เขายังอยู่อีก 7-8 คันที่เขากำลังทำอยู่
อืม
ยังไม่จบยังไม่เสร็จ
เพราะในปีปีหนึ่งเขาจะมีโควต้าการผลิตเนาะ
ใช่ครับคือเขาจะผลิตได้กี่คันเขาจะมีโควต้าของเขาอยู่
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าเขามีไว้ให้เราไปซื้อใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาเลยได้เลยไม่ได้ครับ
ค่ะอืม เพราะเราก็ศึกษามาระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นรถในฝันเหมือนกันเนาะ
ที่ผมเล่นรถเกี่ยวก่อนเขานะ แต่วาสนาไม่ถึงเขา
อันน่ะ
อืม
วาสนาของเราไม่เหมือนกันนะครับ
อย่าไปพูดแบบนั้นสิ
<laughs>
เอ้ยเนาะ ว่ากันไปแต่ธุรกิจรถเกี่ยวก็ต้องคนใจรักนะครับ ถ้าใจไม่รักก็อย่า
โอ้โหมันสวยมากนะคะลูกกวักนี่สวยมากเลย
ลำบากตรงไหนลำบากต้องอยู่กับโอนะครับ
ปากก็สวย
เพราะว่าเงินนะครับมันอยู่กับ
อือหือ
พื้นที่การเกษตร
detail ทุกอย่างมีหมดเลย
รักความสะอาด เสียโหนงเขาคลุกคลีอยู่กับ ธุรกิจส่วนตัวของเขาจริงๆเขาทำอ้อยนะครับเสียโหนงรถคีบก็มีนะครับ คือทำเกี่ยวกับการเกษตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องทำนาก็เป็นเรื่องปกติของครอบครัวทำอยู่แล้วนะครับ ลำนี้เป็นลำที่สองนะครับเป็นลำที่ เอามาก็ถือว่าหล่อสุดในซอย
ถือว่าน้องเขาเติบโตได้ดีมากเนาะ
ก็มี
สเปคตัวนี้ก็ JO อยู่แล้วเนาะเซนงสุดยอดอยู่แล้ว
กองทุนอยู่มีกองทุนหลังอยู่
อันนี้ก็เรียกปั๊มอะไรอ่ะ
<laughs>
ไดกิน23 ไดกิน23 ไดกิน23ก็ประมาณ 108
ดูนะคะ อือฮึ อือฮึ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ จริงๆน้องเขามี2คันนะคะ
คุณภาพของเขา
คันแรกคือตัวนี้นะคะ เพลงเจริญการช่าง
แค่คอนโซลนะเครื่องหนาเขานะ
ก็สวยเหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวเพลงเจริญให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดูราย
คลิปนี้ก็
คือการทำของเขาไม่ใช่ว่าทำใช้แค่
ฝากทิ้งท้ายด้วยภาพของเพลงเจริญการช่างนะคะ
5 ปี
ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ